นี่นักเรียนไปลองนักเรียนป สาม นะครับ ไปทำภาพเกี่ยวกับรูปทรงนะครับรูปทรงที่คุณครูจะตัวอย่างให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นรูปทรงเป็นโครงภายนอก นี่นะทำตัวอย่างไว้แล้วเป็นโครงภายนอก โครงภายนอกอันนี้คุณครูทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นความ หนาสามมิติแบบนี้มีรอยแตกแต่เป็นรูปตึกรูปอะไรก็ได้ที่เป็นรูปทรงนะครับ แล้วก็ระบายสีแบบง่ายๆนะเดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูอีก นี่อีกแบบหนึ่งมองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวปรับแสงก่อนนี่มองเห็นไหม นี่เป็นหลายๆแบบรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม นี่นะเอาแค่รูปเดียวนักเรียนเราเอาแค่รูปเดียว เวลานักเรียนไปทำนะครับเอาแค่รูปเดียวก็พอแล้ว ก็เอาเป็นรูปต่างๆอยู่ข้างในเนี่ย นะเราสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ไม่ต้องสวยเอาเป็นรูปเดียวในกระดาษ นี่นะครับ ฮะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเขียนชื่อเขียนอะไรด้วยแบบนี้ ง่ายๆเดี๋ยวจะให้เด็กลองคิดเองนะครับลองคิดเองลองดู ดูไหมรูปทรงมีอะไรอีกรูปทรง รูปทรง รูปทรงมีอะไรหมวกนี่ก็รูปทรง เนี่ยหมวกที่ใส่เนี่ยรูปทรง ฮะเอรูปทรงโอ้โห หัวเปื่อยเลย โอ้ รูปทรง เรียนดู รูปทรง เพราะว่ารูปทรงนี่จับต้องได้นะครับ ฮะ ก็เดี๋ยวไปลองทำดูนะครับ ดูอีกที ไอ้รูปหนาเงี้ยเราเคยทำตอนป สาม ที่เราเรียนกันก่อนที่เราจะหยุดโรงเรียนนะครับ พอได้ไหม ไปลองดูนะครับไปลองทำดู ทำการเริ่มต้นในการเตรียมวาดรูปเกี่ยวกับรูปทรง ซ้อนรูปทรงอีกทีนะครับอันดับแรกก็ตะกี้ต้องตัวอย่างก็ตีกรอบนะครับนี่เป็นการขึ้นรูป ทรงเป็นรูปหัวใจนะครับนักเรียนจะทำเบี้ยวก็ไม่เป็นไรครูทำเบี้ยวเลยนะครับลบออกนะครับ ก็ให้หัวใจเนี่ยใหญ่หน่อยหรือบางคนไม่เอาหัวใจก็ได้จะเป็นรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้นะครับแต่ให้ทำลักษณะให้ออกมีความหนาหน่อยแต่ถ้านักเรียนบางคนทำความหนาไม่เป็นก็ค่อยๆฝึกเอาแล้วกันนะครับตามความสามารถ เอาเป็นรูปทรงล้อมรอบอยู่ในรูปตึกหรือบางคนไม่ว่าตึกวาดเป็นรูปกล่อง กล่องก็ได้นะ คือทำให้ดูแล้วเป็นสามมิติเวลานักเรียนจะลงสีเนี่ยนักเรียนก็ลงสีเป็นสามระดับเลยนะครับบางคนจะเอาลงสีอีกช่องหนึ่งสีเข้ม หรือจะเป็นสีน้ำเงินเข้มไอ้ช่องข้างหลังก็เป็นสีน้ำเงินปานกลางช่องบนก็สีฟ้านะครับ หรือบางคนจะเอาช่องเดียวมีสองสีก็ได้นะครับเหมือนที่ครูกำลังทำเนี่ยสีส้มไปผสมกับเหลืองนะครับ ทำเป็นสองสีเรียกว่าสีกลมกลืนสีชอล์ก สีชอล์กเนี่ยจะง่ายนิดนึงเวลาตัดเส้นแล้วความคมก็จะชัดขึ้นมา แต่บางคนก็จะใช้สีไม้ก็ได้นะครับ ใช้สีไม้ส่วนนักเรียนที่เข้าใหม่ก็ค่อยๆฝึกเอาแล้วกันเพราะว่าครูยังไม่มีจังหวะเลยเราเจอกันแค่สองสัปดาห์ ยังจำหน้าเด็กบางคนยังไม่ได้เลยเพราะเราใส่แมสด้วยเนี่ยแหละโควิดทำให้เราลำบากมาก อุดรธานีก็ลำบากพวกเราก็ระมัดระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะครับต่างคนต่างระวังตัวไว้ อ่า อ่านักเรียนค่อยๆดูนะครับมีเขียวอ่อนก็ต้องมีเขียวเข้มนะครับ หรือจะเป็นเขียวเหลืองก็ได้เอาเหลืองใส่เข้าไปทำให้อ่อนลงไปอีกทีหนึ่งเอาเหลืองใส่หาแปรงมาปัดด้วยนะครับฝุ่นเยอะฝุ่นสีเยอะแต่ถ้าเป็นสีไม้จะง่ายนิดหนึ่งนี่เริ่มเป็นมิติแล้วนะครับ วิธีทำมิติเนี่ยไม่ยากถ้าเราเรียนทำเป็นสามช่องถ้าเป็นสามสามช่องเนี่ยก็เรียกว่ารูปทรงนะครับมีความหนาเหมือน เราใช้สายตาดูแล้วเหมือนมีความหนาสามด้านนะครับ ส่วนรูปอ่ารูปรูปร่างจะเป็นแบนนะอันนี้รูปทรงมันจะหนาหน่อย อันนี้ก็คือความรู้เดิมที่เราเรียนตั้งแต่สองสัปดาห์ตอนที่เราไปโรงเรียนกันที่เราเจอ หลังจากนั้น นักเรียนก็มาทำเรียนออนไลน์นักเรียนก็ทำเป็นแบบรูปทรงเหมือนกันแต่คราวนี้คุณครูก็จะกำหนดทิศทางให้เราลองใช้ความสามารถลองดูนะครับว่าจะทำได้ไหม พ่อแม่พี่น้องแนะนำได้นะครับแต่ลงมือช่วยได้นิดหน่อยอย่าไปทำเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโควิดเบาลงเราก็จะได้เรียนแบบสดๆร้อนๆสนุกสนานรื่นเริงเหมือนเดิมมาพาลงไปข้างล่างนะครับ ครูใช้สีม่วงผสมชมพูนะครับปิดพื้นหลัง ส่วนพื้นหน้าเนี่ยใช้สีไม้เอาสีเทาทาไม่ต้องให้ทั่ว อีกด้านนึงเข้มอีกด้านนึงอ่อนเพื่อทำให้ รูปทรงที่อยู่ข้างหน้าให้เป็นมิติขึ้นมาเหมือนเป็นรูปหัวใจล้อมวงแล้วก็ คุณครูก็ใช้วิธีตัดหัวใจออกครึ่งหนึ่งนะนักเรียนดูดีๆเหมือนที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนไหนแม่ที่เป็นรูป สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใครที่ทำเคยทำมาแล้วยิ้มแฉ่งสบายเลยคนที่ ไม่ไม่เคยทำเลยแต่เรียนอยู่แต่ไม่ไม่ลองดูก็จะยากลำบากนิดนึงนะก็ต้องไปลองดูนะครับ อย่าลืมใช้แปรงปัดตะเกียบฝุ่นเยอะ อ่าถ้ากลัวมือดำมือสกปรกนะครูเอาไม้ทัดมาลองมือเราอาจจะใช้กระดาษหรืออะไรก็ได้เอามาลองมือทำไงก็ได้อย่าให้ส้นมือเนี่ยมีสีไม่งั้นจะติด เนี่ยขนาดคุณครูทำนะยังติดเลยอ่ะ เนี่ยเรียนดูนะครับตัดเส้นเพื่อให้เกิดความคมชัดเหมาะสมสำหรับเด็กป สาม นะครับ ส่วนขึ้นไปป สี่ ก็ถ้าโชคดีปีหน้าฟ้าใหม่เจอครูก็ดีใจเลยนะป สี่ แต่ถ้าไม่เจอก็ เรียนกับครูคนอีกคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เราก็โชว์ความสามารถให้ครูคนใหม่ดูนะ อันนี้พูดให้ฟังไว้ก่อนนะครับ ฝึกพื้นฐานให้เราให้รู้เป็นมิติ ความจริงเป็นรูปอื่นก็ได้ถ้านักเรียนจะเอานะครับเป็นรูปอื่นก็ได้ที่ดูแล้วเป็นกล่องเป็นอะไรก็ได้แต่ในนี้ครูต้องคุณครูต้องการให้เราทำเป็นแบบซ้อนเข้าไปเป็นมิติซ้อนมิติอีกทีหนึ่งนะครับหรือสามมิติซ้อนสามมิติ นะแปรงปัดเพราะว่าตอนนี้ครูจะทำเป็นรูปตึกเอาดินสอ ดับเบิล อี หรือไม่ก็สีไม้ดำนะครับทำการตัดเส้นเป็นช่องประตูหน้าต่างนักเรียนใช้ไม้บรรทัดช่วยหรือใช้มือเปล่า ตอนนี้ครูใช้มือเปล่าเลยง่ายดีนะครับอ่านี่ก็ตัดตรงที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีส้มเดี๋ยวก็จะใช้ไม้บรรทัดนะครับ อ่าอันนี้มือเปล่ากันเพราะว่าตัดตัดตัดมันไปง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยขีดไปอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็แปรงปัดฝุ่นสีชอล์กเพียบเลยอ่านี่คือตึกสีเขียว เราขีดเป็นแนวนอนเลยครับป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 ับไปเรื่อยๆเลยนะครับส่วนสีส้มให้เป็นจุดเด่นหน่อยอาจจะใช้ไม้บรรทัดละเอาขีดไม้บรรทัดแล้วครับอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรทำ นักเรียนทำเอียงทำเบี้ยวก็ไม่เป็นไรนักเรียนทำให้เด่นชัดก็แล้วกันนะครับ อาจะเติมสีสันใส่ตรงหัวใจที่เป็นรูปทรงข้างนอก เพื่อที่จะให้ดูแล้วน่าสนใจใช้น้ำตาลอ่อนเดี๋ยวจะไปสีเหลืองผสมนะครับ หลังจากนั้นก็จะตัดเส้นให้ดูแล้วเป็นลักษณะเหมือนเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วแต่เด็กจะออกแบบนะครับบางคนจะทำเป็นดอกไม้รูปผึ้งรูปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ทำไงก็ได้ให้ภาพนี้เป็นดูแล้วเป็นมิติซ้อนมิตินะครับ คือเป็นรูปล้อมวงก็เป็นสามมิติลองดูนะครับ